มาดูในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก่อนหน้านี้มีการแชร์ภาพในโลกออนไลน์เป็นภาพผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามเป็นภาพหญิงสาวรายหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามีการ วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมแต่งกายไม่เหมาะสมต่างๆแต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกมาขอความร่วมมือเลยนะคะว่าผู้ป่วยระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามไม่ควรไปแอบถ่ายเพื่อนผู้ป่วยด้วยกันซึ่งจะทำให้ผู้อื่นนั้นเดือดร้อนค่ะ
อืมครับผม
นายวีรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้กล่าวถึงกรณีที่มีการแอบถ่ายหญิงสาวที่นอนป่วยในโรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่และมีการนำไปโพสต์ในโลกโซเชียลจนมีการวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนอกจากนั้นยังมีการถ่ายภาพคนป่วยภายในหอผู้ป่วยหญิงออกไปสู่โลกภายนอกซึ่งเป็นผู้ป่วยด้วยกันเองนะคะที่เป็นคนถ่ายจึงอยากจะขอให้ผู้ป่วยนั้นทำตัวเป็นผู้ป่วยไม่ควรมีการถ่ายภาพของบุคคลอื่นออกไปสู่โลกโซเชียลซึ่งจะทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนและอาจมีความผิดไปด้วยส่วนกรณีหญิงสาวที่ถูกแอบถ่ายภาพน่าจะรู้ตัวได้ไม่ยากค่ะเนื่องจากว่าในหอผู้ป่วยนั้นมีกล้องวงจรปิดและนอกจากนั้นก็ยังมีตำรวจที่นอนป่วยร่วมอยู่ด้วยนะคะหากออกจากโรงพยาบาลสนามสามารถไปแจ้งดำเนินคดีกับบุคคลที่นำภาพไปเผยแพร่และมีการวิจารณ์ในทางที่เสียหายหรือไม่เหมาะสมได้ค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการแจ้งความกับสภ.ช้างเผือกแต่ว่าตำรวจไม่รับแจ้งนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จะพิจารณาล่าสุดก็ได้มีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกนายดังกล่าวได้ปรับเปลี่ยนหน้าที่ไม่ให้สัมผัสใกล้ชิดกับประชาชนนะครับย้ายไปทำหน้าที่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่อย่างไม่มีกำหนดขณะที่นายตำรวจคนดังกล่าวก็ได้ชี้แจงนะครับว่าวันที่น้องสาวมาแจ้งมีอายุ 18 ปีและไม่ได้รับมอบอำนาจมานะครับไม่มีผู้ปกครองมาด้วยจึงแนะนำให้เจ้าตัวกลับมาภายหลังครับซึ่งเป็นความผิดส่วนตัวหลังจากออกจากโรงพยาบาลครับแต่ได้มีการลงบันทึกแจ้งความไว้แล้วและทางผู้เสียหายเองก็กลับมาพูดน้อยเนื้อต่ำใจผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับจนกลายเป็นประเด็นครับจนถึงขณะนี้ก็ยังตามตัวไม่เจอเพื่อจะสร้างความเข้าใจและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
แน่นอนอย่างที่